เตรียมตัวให้พร้อม หลายพื้นที่ในประเทศไทยกำลังเผชิญกับพายุฝนฟ้าคะนองและภาคใต้ของเรานั้นน่าเป็นห่วงเป็นพิเศษ กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนแล้วว่าสถานการณ์ฝนจะหนักขึ้นในหลายจังหวัดทางใต้เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคืออะไร มาดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษในช่วงนี้กันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวใต้ที่ต้องเตรียมรับมือกับฝนที่อาจจะตกหนักกว่าเดิม กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า อ้างอิงวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 17:20 น.ว่า ประเทศไทยตอนบนจะมีปริมาณฝนลดลงบ้างเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเมื่อวานแต่ ภาคใต้กลับมีแนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นแถมยังมีโอกาสเจอฝนตกหนักในบางพื้นที่อีกด้วยสาเหตุหลักๆมาจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทยและทะเลอันดามัน คำเตือนสำคัญขอให้ประชาชนในภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมเป็นเวลานานซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้และที่สำคัญคือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจรในบริเวณที่มีน้ำท่วมขังด้วยนะครับอย่าประมาทแม้แต่น้อย สำหรับชาวเรือที่ต้องทำมาหากินในทะเลอันดามันและอ่าวไทยช่วงนี้คลื่นลมแรงพอสมควรนะครับคลื่นสูงประมาณ1เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า2เมตร ดังนั้นขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน แล้วในช่วง 7 วันข้างหน้า 16-22 ตุลาคม 2568 ล่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า ช่วงวันที่ 16-20 ตุลาคม 2568 ประเทศไทยตอนบนยังมีฝนฟ้าคะนองเป็นหย่อมๆในขณะที่ภาคใต้ยังคงต้องเจอกับฝนฟ้าคะนองกระจายและมีฝนตกหนักในบางแห่งสาเหตุยังคงเป็นเรื่องของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า 2 เมตร ช่วงวันที่ 21-22 ตุลาคม 2568 สถานการณ์ในภาคใต้ยังไม่ดีขึ้นยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนประเทศไทยตอนบนฝนจะเริ่มน้อยลงเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเริ่มแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันเริ่มมีกำลังแรงขึ้นคลื่นลมในทะเลอันดามันห่างฝั่งและอ่าวไทยจะสูงขึ้นเป็น 1-2 เมตรและในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า 2 เมตร ข้อควรระวังที่เน้นย้ำพี่น้องชาวใต้ครับสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคืออันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำส่วนชาวเรือในอ่าวไทยและทะเลอันดามันขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงนี้ มาดูพยากรณ์อากาศรายภาคสำหรับวันนี้ 16 ตุลาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ 17 ตุลาคม 2568 กันครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนตากกำแพงเพชรและสุโขทัยอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 30% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองถึง 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองประมาณ 60% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ประเด็นที่น่าสนใจหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมภาคใต้ถึงได้รับผลกระทบจากฝนมากกว่าภาคอื่นๆในช่วงนี้ จริงๆแล้วมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ใกล้ทะเลทำให้ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมโดยตรงรวมไปถึงลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ลาดเชิงเขาได้ง่ายกว่า แต่บางคนก็อาจจะมองว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก Climate Change เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฝนตกหนักผิดปกติเช่นนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาและถกเถียงกันต่อไป คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้ภาคใต้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ฝนตกหนักในช่วงนี้ และเราควรเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ